สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัวสุข,ขูสุคพเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนี่กกับมาพบกับสองบาสุกพี่น้องแต่ว่ามือนี้หันมันเป็นคลิปต่อจากคลิปที่เข้ามาบึงเข้ามาส่งององยพอพาะเนาะพี่น้องแต่การมันคํำเนาะพี่น้องแต่คือมือนี้หันมีแม่คันทะลีไสาย,ยาลเนาะพี่น้องทาง อ่าอเมริกาเนาะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาใหเ้เอวันแต่เพิ่นก็เลยบอกว่าเอออ่าเพิ่นฝากเงินมาให้หนึ่งร้อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่าหนึ่งร้อยนั่นเอาไปซื้อของให้คนถูกเนาะไปซอยคนถูกประสนานสายคนถูกเด็กน้อยผู้เฒ่านี่แหละพี่น้องแบบคนถูกมาสุกก็เลยฮับมาเนาะจากแม่เพิ่นแม่คันทลีไทรยาระเนาะพี่น้องบาสุกก็เลยถามืออยู่ยุบานหนึ่งเนาะก็คืออยู่บ้านหน้าผู้ข้ามเนาะพี่น้องทัดจากบ้านหัวผู้นี่แหละ เมืองสนาสมบูรณ์แขวงจะประสาข้าน้องพี่น้องถามหมู่ฟ้าหมู่เพิ่นมีเพิ่นอยู่บ้านหน้าน้องพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถามปลาซุกถามว่ามีคนถูกคนยังอยู่บ่อเอ้าเด็กเข้าไปทางไหนมีคนถูกคนยังอยู่บ่อนอนหมู่กับว่ามีอยู่คนหนึ่งนอกจาคือมีม่เถาแล้วอยู่คนเดียวนะพี่น้องเดินเถาแล้วเถาถ้าคลีบถ้าคีบไล่ซุดไล่ซุดก็เขานั่บ่อ เห <c ith ing> ็ด <sniff> น <ing> ังนี่เขาว่าไลซดขายสินขาเนี่ยมันมืดดีดีน้องพี่น้องเบึ่งก็ได้บาซุกนี่ไตไฟตารลดเอาเนาะพี่น้องเนาะแต่คือมีเมทาคนหนึ่งซื้อเม่าม่เม่าวยังขอกับโมหูเนาะเออไปถามซื้อแล้วใหม่เนาะพี่น้องขันบาซุกสิเมื่อกะมันกะพ่อกระเทือนนะพอบัตรบาซุกอยู่ไกลกับัตรหน้าหัวผู้นะบาซุกแต่มาบัตรหัวผู้อลไก็ได้สิไปบัตรหน้าเลยนอกกระเทือนว่า ไปสื่อค้องเนาะพี่น้องบาซุกไปสื่อค้องก็คือมีมีแล้วก็ไข่สองแตะเนาะนี่ไข่แล้วก็นุ่มสองแพ็คเนยก็นุ่มสองแพ็ครวมเป็นเงินหนึ่งแสนเจ็ดสิบพันเกีบเนาะพี่น้องเนาะบาซุกก็ขอบใจแม่คันทรี่ไสยาระได้ดาเด้อที่เปิ่นฝากเงินมาแล้วก็ฝากบาซุกไปหาอ่าเราแจกคนถูกคนยากเนาะพี่น้องเนาะคนขาดเคิญนี่แหละบาซุกกับเลือกแม่เท่านั่นเนาะที่บาซุกติดต่อหากับหมู่อมบาซุกนี่แหละไปพี่น้องเบาเบาร้ายใหญ่ห่างเนาะไปกันเลยเนาะไปบ้านหน้าเลยพี่น้อง เมันกรมือเออเม,มือนแห้งนะครับแบตโท,ทรศัพท์กับซีเบิร์ตเดี๋ยวพี่น้องจะสียทายเดี๋ยวสัได้เนาะมีหมูอยู่ห่พี่นอ้นะอ,นองเฮาจะไปหาหมูก่อนเนาะไปกล้องเหมือ <c> น <oughs> แต่ตอนนี้บาสุก,กับมาหอดมาน่านาะพี่น้องมาหมูเป็นคลายนั่งคล้ายเลกอยู่เนาะไม่เขาสื้ออยู่ฮะไม่ใช่เอวบอบเบอร์ใส่ก็ได้มาข่าวอ้วนนะพี่น้องเนาะเป็นหมูเขาบาสุกแต่ข้าวเฮี้ยม่อหนึ่งหอดหม้อสี่นะพี่น้องกะสบายดีบ่อ้วนสบายดีเนาะ มือนี้นมือน,นี้ก็ดีใจร้ายเนาะพี่น้องเนาะได้มาพาอหมู่เพื่อนข้าวเฮียร์ตักันแต่ยังเนาะไอ้พกคนนาะก็ต้องมาเพาอกันเจ้ากระเทสซองได้ปะด้วยแมีนคือจังไนฝากมันจะได้ก็ฝากซองของบาวาอันเนอะซองของบาวอันก็อ่องเฮ็ดใหม่เน,ะนานะ,ะได้กันเนาะคือจังไหนซองของบาวอันคือซองบาวอันฟังโคงเนาะ<อ>เป็นตัว<อ>ไทยฟังโคงฝากเขอบใบกดติดตามอีกเนาะครับไปติดตามเพื่อนเด้อพี่น้อง แต่คาดว่าคนจังหวัดมาเอาหายว่ะแมนเก็ทยูทูปคนเบากหายไรพี่น้องเออก็้ตดไปเนาะกคนซื้อเหล็กแล้วเนาะแมนคนซื้อเหล็กไรอยู่ทางบ้านประหัวเนาะเดี๋ยวอ่ะโมขายเหล็กแล้วจงไปหาเราพี่น้องขายเลยขายขายนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขายเลยรถทเบิงเขาขายเลยนะแปะหาแปะกัแปะซื้อรถเขาขายยังถือ อเป็นตะลวเลยเนาะจะขึ้นมาซื้อเองอยากบอกเราเด็ดสิค่ะเราอยากรวดเรารวดเจ้ารวยแล้วเอาตัวเด็กๆก่อนโอเคโอเสองปูตัดโซ่ไงได้เบาเ้ยดจเห็นซองยูทูบมึคนเบาใหายเบิดบ้านเนี่ยว่ะใจคลิปเกี่ยวรับยังเก่ยวกบีที่ีบบีบ้านเก้าบานเท่ารเลยกห็นดคอยซไปเนาะเดี๋ยวก็มีคนมาติดตามคนก็จิตา้ได้จะพันไงได้นะก็้อก็เห็ดใหม่เนาะเพราะว่าโองเก่ามัน หัวพี่ดีกระซีดหนอถึงแบนหนอได้เริ่มตดไหมยัไปลงเพ่งตีนมันจะติดดีกระซีดยงยังรถจะลาจะกระดอเสียดายบนน้มาตอนกลางเวรหนอไปตอนนี้เขากลับมาหอดเทือนแล้วนะพี่หนอเดี๋ยวไปปิดรถก่อนไปยางยางกล่องเออนุ่ม ถือหนั่นตี้นุ่มเออเจ้าหันถือแล้วขอเบาเองจะพาขอไปเฮามาคำมากเหมือดไรเนาะเอาเอานุ่มให้นะอวนมาบอวนดาวแบบอวนคล้ายเหล็กเหลี่ยน้องพี่เนาะอารมณ์การเด็กพี่เนาะไปไปไปยังนีบ่อขื่นเราแม่นบ่อแม่นนีโอ้กฤษผัวเห็นได้พี่น้องเพราะว่าเฮามากคำายแล้วไปนอนนะบ่อสิบสิบปุ๊บไปเนาะไม่เท่ามาหาเลยไม่เท่าเอ้ย ท้าท้าเดเอ้มาคำมือน้าวแบบนี้แล้วอยู่คนเดียวบ่เันี้เพื่อนไพ่สนนอ่นียนี่เพื่อนไพ่สนนี่เด้นี่เด้ร่างกันกันเพือนพี่นนอะโอ้พี่น้องน้องสาวเรอบ่นออน้องสาวเนาะอนืมไปาก่นที่ถ่ายแล้วใคออกก่อนนองกเีเดเกแล้วมันมีไฟอีกเนาะมัมีไฟไม่เกอ เลยนอ่องคือดูให้ตอนนี้เนาะพวกเรากระชืขึ้นไปเฮือนไปเนาะเพราะว่ามาคำรลายพี่นอ้นองเลยเนาะงจะได้จะช่วงไปมือนกันเนาะไป,ไปโอ้ยก็เห็นแต่เขาไปย่ำกรงเว้นเขามาย่าำขำน, <c oughs> น่อนง <c oughs> อยนง<ๆ>่นงเงี้ยอย่อนว่าเขาอ่าเด็กกระเทือนไหนมากเลยน,อน่องเขาเลยซื้อของมาเขามาไก,กา่เดินเป็นบานไก่ไปกับพวงกับเขาเดี๋ยวเด้อปัดแสงก่อน แตะตะเกียงวะนี่มั้ยล่ะว่ไฟฟ้าบ่าเออหลบวิ่งนาผีเนี้ยไอ่ที่ซื้ออันนั้นไฟโข่ก่งองอ,อันนี้มาไปซื้ออ่ะซือตัวนี้น่ะเออดยงไปแถวหนะ่ะอ,อือนับตะเกียงไปไปดิโอ,อ,อ้ยู่พี่ยาววะแม่พี่ยาวหลบเจ้าอันซื้อ,อยังก็ไม่อม้อมไม่ท้ออ้อมอายุเจ้งปีอะโอ๊ยขอบอุจือเล้ลูกเลย บันจือัยสามออมันกะคำนะน้องๆมาจุ๊ไปสิทยเหนเอาเห็ดกินเหยังเห็ดกินข้น,น,นยววันนี่เ,เห็ดเองบ่แมันบ่นบเอออ,เอ,อ๋เห็ดอะไรนี่ได้ฝากบะมีะเออสดาเปียมนสดาเปรด้มาต,ตอนกลางเวียนน้นองะ ว่ามันจะเห็นมันจำใจตรงให้แม่คำเนาะพี่น้องเออไปซื้อมเดี๋ยวแม่คอยซื้ออันนี้มาให้มีนมมีมีแล้วก็ไข่สองแตนเนาะอ่าเงินจากแม่คันทารีซีฮาระทางอเมริกาเออจะย่าง,ง,งไฟมาเบงนี้ได้มันสิสะท้อนเป็นซื้อฝากมาให้เอาให้แม่เพืนเน่อนนะเอาให้แม่แม่เท้าออมเนาะซื้อแล้วแม่พี่น้องเอ,อ้ เป็นนุ่มอ่าแลกตาส้อยเนาะแต่นี่ใครช่องแคกขอบมอกขอบใจเพิ่นทางนะผู้เลีแม่ห้ยงกําลังนอนบ่คอยมาหลงกลัวมาจากนี่นนอกับบราบลูกมันปวดเที่ยวนี่ลูกกับบุมีบ่แม่เออบ่มีบ่มี่พวากับบุมี่พวากับเสียพวกับเสียล่ะเออโอจะได้ปีละอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมาไหนจังปีเลยแม่อะ อยู่คนเดียวอะจักปีอละโอ้ปปกปิดเลยตอนนีก็ดีอืมเราแต่ลงลงลงอ้นเฮียน้องสาวเนาะทางขางเนาะเหอยพนอนให้พานมั่นตาลโดมันยังมาไก่ก็เลยไม่เท่าเอ้ยนั่งเีับก็ได้แต่มันแสบตาพนอนตายไป อดีตามยังไงได้วัาสิบเอามาเบิ้งนี่นก็ได้สื่อของมาฝากนะแต่ว่าคอยมากคำร้ายขอ่าตั้งใจมัตเะเรียนเป็นแถเอ้แต่ไปไปฆ่ายูฮะผู้เจ้าอันนี้มาส่งคองไปแอบเหืออในเขากเทมษาอืมคนเดอยวคนเดียวไดีตายเหื่อทั้งลุมเนาะไปฝากกับมมี่เนาะมมีลอก แล้วก็ต่อเข้ามาให้พ่อได้ไต่ได้ยังเืินข้ามกับวมีเหรอเว่ยก็บ่ไหนไปิแล้วเนียหมอนันเหอยังห<ผ>มตะเกียงมันแล้วเขาไปสีทามยังเหรอตัดไม่ได้ลือมทามเลยี่น้อวัวกับวมีเหรอพี่น้องเอ้ตะเกียงแต่ตะเกียงขี้เห็นข้าวไปขี้พี่น้องเอ้ยนี่อ อ๋อไล่น้องเมเท่างิึ่งนเองปลาคุ่งหรือปาเนี่ยกินข่าก็ยังมาแล้่ไมทไมปลาคัมหรอไม่ปลาคั้มคข้มสมไม่ปลาคั้มวานแต่ว่าใครสมกินปคัมสมเพราะวานปาแกเขมาจากรงหนาเขาเี่ยมก็นอน กินยากเ <c oughs> ข้าแหวงมหาห้วะน้องสาวว่าแบวงมหาห้ยหรืว่าห้กินข้าวนี่ก็เออือัวนั้นแต่ว่อนนอา,าอันนั้นน้องพี่น้องเราเราเห็นอยู่คนเดียวแต่ว่าทั้งขางเหอนก็นมีน้องสาวเนาะมีน้องสาวทั้งขางเ่อนว่าสุกะอันนี้เห็นแหละทามหมู่เห็นได้ว่เาเนี่ยมี เออมีแม่เนาะพี่น้องทางสาราดแม่คันทรีสีหาล้านเนะาะเอใส่ยาลาดพี่น้องขอไปเป็นฝากเงินมาหน,นึ่งล้านเนาะพี่น้องหนึ่งล้านหนึ่งแสนเป็นาหาเลาะซอยคนถูกคนยังเนาะ <c oughs> แบบว่าแล้วแต่บาซุกเลยนะแล้วแต่เหมาะสมควรเนาะบาซุกก็ได้ถามโมว่าอยู่บันหน้านี่มีคนแบบว่าทุกางานขาดเกินอยู่บ่นนะ <c oughs> พอได้ซอยนะ ก็ได้แนะนำมาหาแม่แล้วเนาะแม่เราหันซื้อแม่ออมอายุจักปีเราเราเบจือเนาะน้องสาวเจ้าก็บ่จือบ่โอ้ยอันนี้ยังหายเลยตอนนั้นฮะน้องสาวเจ้าก็บ่บ่เห็นเนาะบ่เห็นหน่าแก็คแรฮาบ่จือโอ้เจ้าหันจักปีเจ้าฮะได้วยเบ่จือปีเกิดเนาะ แปดสิบถึงนะว่าแปดสิบนุ่มเอาเอาไว้กินงเพิร์ลไม่แห้งไงเปิดออกมาบ้างนะเปิดออกมาบ้างเพื่อห็นนะโบเห็นไข่เออ๋ยวตอนนั้นเป็นไข่เอาไว้ดีๆแล้วไม่เอากินเด้อรแม่บูเด้อไข่ไข่ช่องเตะแนมเห็นอยู่บ้างไหมครับโบเห็นแน่นอนจะเห็นหน้าหอยอยู่บ่บบเห็นแน่นอนอันบอกไอ้ไข่ แล้วก็จูบเห็นเนียพี่น้องนะบอเห็นเนาะอย่าแย่งใส่อันนี้มาท่านอีกที่มันจูบเห็นยังไปเท้าหน้าเออนี่น้องเขาอะไรเบาอ้วนเนี่ยผ้าม้าพี่น้องเออเป็นโมบาสุพี่เนาะเป็นโมกันแต่ข้าวเฮียนพี่น้องเอ้ยแต่เฮียนโมหนึ่งห้องโมสี่เนาะเป็นใายเหล็กค้ายดีขนาดนอานอนพอดีเด้วคอนอยากถ่ายเ้ยเม่เด้อหนึ่งเด้อ ไครมันเกลียนล้วกันใครย,ยุ่ยมีอ,อ,อ๋อว่าเป็นคันข,นขบาลแล้วเนาะมีสังกะีออแม่ดมังกะสีลมกะสีมะนาวปันไดนะเดี๋แอบสังกนะีเนาะน้อยด้ว่กทุกเรื่อเออเด้อ กระซิมิซมิเลยแม่เลยเสือของมาให้ซื้เสอมาเบิ่งมาอันนี้ซื้อมาเบิ่งมาแย่งเสือให้แม่ขอโม้ขอแจ้ง่างแม่คนนี้เป็นยังมาเป็นยังกระซิมิซมิหนอเป็นหนอเอ้ยเป็นกะสิปตักว่าหนอจะเขาบอกกะลูกสิเมื่อแล้วปัะนี้ จิมเมอร์อาร์เด้อมี้ยังมาให้มิตรนุ่มครับอันนั้นอันไหนครกับไข่ครับเป็นมาให้เออเห็นแม่เราขอบใจเหว่ขอบขอบใจอ่าผู้เราซื้อคันทลลี่ไส้ยาลาเนี่ยผู้คนซื้ออันนี้มาให้แหละเคนมีงบซื้อมาให้มาจะาย่นาทีลูกได้อยู่ที่ส่วนี่ อันนี้ผูท้าอไท้าวทเราิมอดอ่วไหดนะแต่นันแบบยังฟังเบิรงนฟังเบิรงกันเฉดมาฟังเบิงกันแล้วแตโอกาสเออเนี่ยเพื่อนเราขังลุมเนาะแต่ตารางกสิมีประมาณนี้ อันนี้เป็นสาสตร์ะอืมแอบซังกรนะสีเนาะนอนผู้เดียวแต่ว่าอังคางเฮือนนี่มีเฮือนน้องสาวแล้วเนาะน้องสาวแท้ๆฉ่คิงๆนี่แหละเดี๋ยวพี่นะ้องเฮือนน้องสาวนะบ่าวเบาะฝากไปติดตามพันเด้อ มาล่าคนอินดีมาล่าคนอินดีคือสองมาลาคน,อนขออภัยด้วพี่น้องทีดกมาตอนกลางคืนเพระาะว่าเหตุผลมันคืนเอเฮามาอ่ะนะพี่น้องเลย,ม,เยเมาเบิ่งของที่เฮามาส่งอันนี้ก็เลยได้ถือของที่เฮาซื้อมาฝากแม่แล้วเานาะแม่ออมแม่ทอออมแม่มทออมมทอ,อมเป็นทรัพยากรว่าความทุกบัด ยูไส้เบาอ่นแต่ว่ามีพี่จังว่ามีสองขอบคู่นะแต่ว่าแบบว่าทุกอย่างนะแบบแบบคนนั้นะทุกอย่างอายุเพื่อนสั้นก็น้อยแต่ว่าเรามีลูกชายสองคนแล้วก็มีผคู่นี้แล้วก็เห็ดชวนแน่นะโอ้คนยิ่งคือกันบ่แม่นแต่ว่าเราไรเห็ดชวนกับใครัวไม่เท่าต้านแต่ว่าเพื่อนกำลังหลังตั้งต้นตั้งตู้นะเห็ดชวนปีนี้ครอบครัวนั้น ว่าคอยคิว่ามาหาเม่าเราก่บบาอุ้ยไพนเนาะคือหูเไรอืมเลยแนะนามหาเม่าเมานะอืมอืมอืมถ่ายถ่าอน้ะถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายของน้ำ <c oughs> บอกน,นั้นเออเออเออในการตอนนี้สีกราบเลยนะพี่น้องเลยมาสุกสีกรบาบแล้วไปจะไปกินขขาทีา่ท่อนมาอวด่ามาอวดเพื่อนมานนน ขาเป็ดให้กินบ่ไปเเด้นาะการเงินมันเหลือสามสิบยอดเสียหายไท่าวรเอาเอาให้น้องก้องเอาไปหาแล้วนะสามสิบพันเกียบมันเรือเป็นเงินจากอันนั้นเด้อซื้อยอกซื้อยากี่เด้อแม่นั่งย่างไข่แล้วแต่จะใส่ใส่เอาใจใส่ยังก็ใส่ซื้อไปเดียวแบดนัวเดี๋ยวฟังก่อนนี่เป็นเงินจากแม่คันทอรี่ไส้ยาลาเด้อสามสิบพันกับอันนั้นทันไรเมนของเราเบิร์ดตเด้อเนี่ยเด้อ ขอบอุขอบใจรวยพรนพนําเนี่ยเหมือนเกาะรวยพอนี un> un> <ah ่ไม่เท่าเออเบาเบาเลยก็ได้วะเนี Demon> ่ก็ได้ขอบคุณขอบใจอย่ขอบคุณขอบใจอะไรโดยปาปเราเป็นยังเราเป็นอันนี้เป็นว่าเคยกลกองเนาะไปเด้อเมื่อเด้อไปเท่าเด้อไปกับกับข่อยยังด้วยหัวคันใดกับเน้ากระชไปกินข้าวที่ท่านบอกอวดยังไงยังไฟมันตี อ้าวเยยิ้วเขาเมพี่นองเลยมามเต้เวีนเน้อเอ้ากเคยยิ้วเขาน้องน้องก็ยิ้วเขาขนนี้เลยนี่หละน่อาอวพ่น้อพี่น้องอไปกินเื่อนพี่น้องตอนนี้ฮาก็มากินถาเพื่อนมาอวนเนาะพ่เฮ็ดเป็ดสกินคนไหนเต้ยพี่น้อน เด้องเาเอเแต่กะมาดแน่นวะกะมาตัดเลย่อับปลาิจัดน้อกเกองเห็นเราอยากกินเขาอยู่คะโหไปนนั่งปุตเห็นอืกินกินเอะไรบ่สุวเคยกินกระเสือนอะไรหนแน่นวะจะผบกินบ่ผมเคยสิสิ่งออน เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเอาก็นชิมเมื่อแล้พี่น้องเอ้ไปมันคำเดี๋ยวนาะงไปชิเมื่อไหวเนี่ยแต่ว่าหมูเพ่นก็ดเห็ดของกินสุกินนะเนาะเขาก็เลยอ่ามากินข้าวเพื่อนหมูกรอนจังสิได้เมื่อเนาะพี่น้องหมูเพป็นเห็ดของกินสุกินเอาดึกดดืดดืก่อนตาอวดเนี่ยคล้ายดีขนาดนะคายดีขนาดเด็ก ไปดีอะดนตรีเฟินเสือดีเนาะเท่าเดี๋ยวน้อแี่บักก่อนกินข่าวกินข่าวกันเด้อพี่น้องวันนี้อยากกินข้าวแล้วก็ใช้เมื่อ,อไรวันนี้ <_ C 2> ตอนนี้ก็อ่าตัดมาเป็นตอนอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาสุขกรีสรุปให้เนาะก็คืออ่ามี แม่เนาะแม่คันทรรี่ไส้ยาลาเนาะพี่น้องเป็นฝากเงินมาให้บาวสุกหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะคือหนึ่งลอยลอนลาเดี๋ยวพี่น้องเหลือเอาหายมืน่นนั้นเราบอกว่าให้ไปอ่าหายคุณที่ว่าทุกยากหรือว่าเด็กน้อยหรือว่าผูา้เฒ่าเดี๋ยวที่ว่าขาดเคินเนาะเพราะว่าพี่อยากซอยพีย่อยากเกิดบุญเนาะพี่น้องบาวสุกก็ได้แสดท้ามโมแสดท้ามโมอยู่วันหน้าเนาะเพราะว่าสร้างเขตนั้นน่ะจะมีคนแบบ นั่นน้องพี่น้องเนาะโมก็ได้แนะนําให้บาสุกไปหาไม่เท่านั่นเดี๋ยน้องพี่น้องเนาะไม่เท่าที่บาสุกไปหามาเนี่ยก็คือตามที่ไปเบิ่งกับบาสุกก็ได้สื่ออันไข่แล้วก็มีแล้วก็นุ่มเนาะสองแพ็คเป็นเงินแสนเจ็ดสิบพันกีบน้องพี่น้องแล้วก็ได้ให้เงินเล่าสามสิบพันกีบเนาะรวมไปทีเงินที่บาสุกใส่ไปเหม็นสองแสนกีบพี่น้องเงินยังเหลือกับเก่าแสนกีบตามที่ไปเบิ่งกันไม่เท่าแล้วก็ อยู่คนเดียวน้องพี่น้องแต่ว่าเพื่อนอยู่กับอยู่ได้น้องพี่น้องเนาะบ่มีร่มบ่มีบอลหัวอ่าทั้งขางเพื่อนนนัมีน้องแล้วเนาะน้องสาวเราอ่าอยู่ทั้งขางเพื่อนเป็นเพื่อนมีรถแหน่รถยางแบบแบบฐานะก็ะตีแน่น้องพี่น้องแต่ว่าคอยสงสัยอยู่ว่าเป็นยังเขาคือบอต่อต่อไฟลงมาให้แม่เถเรอบพ่อแต่ไตนะให้ ทั้งๆท,ที่เป็นเหนือ้หน่องกันนะพี่น้องขวายอยากถามแล้วอยู่แต่ว่าหน่องเราก็อยู่ทั้งขางกันเนาะทั้งเพื่อนข,องขางๆกันกะสิมีประมาณนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องของกินของอยู่กะกินน้าหน่องซาวเนาะพี่น,อน,อกกน,น้องเนาะก็ไม่ค่อยแบบว่าอ่าอันนี้ปัญหานเนาะไม่ค่อยห่วงปัญหาสําหรับมเมถาวรนี่เนาะพี่น้องเนาะกะสิประมาณนี้เนาะเรื่องราวที่ว่าสุกไปเพราะว่ามันคขำเลยพี่น้องมาสุกบประเทศไทย ่าเห็นข้างนอกอยังนํ่เพราะว่ามันจําเป็นนะพี่น้องเนาะมันไปคำอ่านสั่นคลิปนี้กับเซเว่นเพียงสนีเลยพี่น้องาาก,อก็ถามมาเกะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บาซุกเนี่ยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย